สัมมนาพลังจักรวาล ระดับ 13 วันที่ 6 ตอนที่ 1 ก่อนที่จะเริ่มสอนเทคนิคต่างๆทั้งหมด ผมก็อยากจะเท้าความถึงความเป็นมาของการใช้พลัง เริ่มจากชาวแอตแลนติสเมื่อ 200,000 ปีที่แล้ว เป็นคนกลุ่มแรกที่ได้นำพลังมาใช้ ในยุคที่ 2 ก็เป็นประมาณ 125,000 ปีที่แล้ว จนถึงยุคที่ 3 ซึ่งก็เป็นยุคสุดท้ายของชาวแอตแลนติส ก็คือ 75,000 ปีที่แล้ว หลังจากนั้นก็เป็นยุคของอียิปต์ การใช้จักระ 6 อย่างแพร่หลาย ซึ่งก็สาบสูญในยุคของอียิปต์นั้น คนรุ่นก่อนก็ได้ทิ้งบทเรียนให้พวกเรา คือพีระมิดที่กรุงไคโร นักโบราณคดีได้ศึกษาค้นคว้ามาหลายสิบปี แต่ก็ยังหาคำตอบที่แท้จริงยังไม่ได้ว่าพีระมิดนั้นก่อสร้างมาได้อย่างไร หินเป็นล้านๆก้อนนั้นเอามาจากไหน ทุกอย่างยังเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ แต่ละคนก็มีความคิดเห็นต่างกันไป ในทัศนะของผม พีระมิดอันใหญ่นั้นไม่ใช่เป็นการใช้แรงงานคนเป็นแสนทำ แต่เป็นการใช้จักระ 6 สร้างขึ้นมา ที่ผมนำเรื่องนี้มาพูด เพราะอยากให้พวกคุณมองเห็นคุณประโยชน์ของการใช้จักระ 6 ที่ผ่านมาพวกเราเรียนหลายด้าน แม้แต่การเข้าทรงก็ยังเป็นบทเรียนหนึ่งของพวกเรา การพัฒนาจิตวิญญาณนั้นต้องอาศัยความรู้หลายอย่าง พวกเราเรียนรู้ตั้งแต่สิ่งที่ต่ำที่สุดจนถึงสิ่งที่สูงที่สุด แถมพวกเรายังโชคดีที่ได้รวมเป็นหนึ่งกับเถื่องเด หากพวกคุณไม่รู้จักเถื่องเด พวกคุณก็ไม่เชื่อถือในพลังที่ตนเองได้สัมผัส หรือไม่เชื่อถือในจิตใจของตนเอง วิญญาณของเรานั้นแหละที่ช่วยร่างกายของเรามาตลอด แล้วทำไมไม่เชื่อถือวิญญาณของตน แต่กลับเชื่อถือวิญญาณดวงอื่น ผมหมายถึงวิญญาณที่อยู่ในระหว่างจักระ 3-5 พวกคุณก็สัมผัสได้ตั้งแต่ตอนเปิดจักระ 100% แล้ว แล้วก็เริ่มใช้สมองของตนมาตั้งแต่ระดับ 5.1 ซึ่งก่อนนั้นพวกเราเรียกจักระ 6 หรือตาที่ 3 ผ่านมา 13 ระดับจะมากจะน้อย พวกคุณก็ได้สัมผัสผ่านงานที่เล็กที่สุด จนถึงงานที่ใหญ่ที่สุด จนถึงวันนี้ พวกคุณก็มีศรัทธาในตนเองแล้ว มีศรัทธาในเบื้องบนแล้ว การรวมเป็นหนึ่งกับเถื่องเดนั้น ก็เพื่อที่จะทำงานในสิ่งที่เหนือความคาดหมายของชาวโลก ความก้าวหน้าต่อจากนี้ มันต้องขึ้นอยู่กับตัวของพวกคุณเอง นอกจากตนเองแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถช่วยตนเองได้ ผมก็ช่วยไม่ได้ ผมนำพลังมาให้พวกคุณ นำคำสอนมาให้พวกคุณ ตอนนี้ก็หมดหน้าที่ของผมแล้ว ต่อแต่นี้พวกคุณต้องพึ่งพาตนเอง เอาล่ะ ต่อไปนี้ก็เป็นเทคนิคต่างๆของระดับนี้ พวกคุณก็จดไว้ให้ดี สิ่งแรกผมจะสอนในเรื่องของน้ำ สำหรับน้ำขุ่นจะเป็นปริมาณเท่าไหร่ก็ได้ พวกคุณก็นำไปใส่ถัง เอาสารส้มมาใส่ จะใส่ปริมาณเท่าไหร่ก็ไม่กำหนด มันก็แล้วแต่ความสกปรกของน้ำ จะเป็น1ก้อนหรือ2ก้อนก็ตามแต่ พวกคุณต้องทิ้งไว้อย่างน้อย2ชั่วโมง จากนั้นก็ถ่ายน้ำสะอาดไปที่ถังอื่น การใช้สารส้มปริมาณมากหรือน้อยแค่ไหน พวกคุณก็ต้องหาประสบการณ์เอาเอง เพราะว่าน้ำของแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกัน นั่นเป็นการกรองน้ำให้สะอาด ต่อไปเป็นน้ำทะเล พวกเราเอาน้ำ200ลิตร ทรายอะไรก็ได้20กิโลกรัม ทรายทะเลหรือทรายน้ำจืด ล้วนใช้ได้ทั้งนั้น แล้วเอาปูนกินหมาก 20 กรัม ละลายปูน แล้วนำไปผสมกับน้ำ200ลิตร ทิ้งไว้7วัน พวกคุณก็จะได้น้ำจืดใช้ หลังจากเรียนจบระดับนี้แล้ว ใครมีโอกาสก็ควรที่จะทดลองทันที ต่อไปก็เป็นการนำน้ำจืดมาทำเป็นน้ำเค็ม ผมไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ หากอากาศร้อนมาก น้ำทะเลก็จะระเหยหมด จนเหลือมหาสมุทรเพียง2แห่ง ถึงตอนนั้น พวกเราก็อาจจะขาดน้ำเค็มใช้ พวกคุณก็นำน้ำจืดมาทำน้ำเค็ม เอาน้ำจืด200ลิตร ต่อทราย20กิโลกรัม เกลือ20กรัม แล้วก็ปูนกินกับหมาก20กรัม เมื่อคนให้เข้ากันแล้ว พวกคุณก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 อาทิตย์ พวกคุณต้องชิมดูว่ามันเค็มพอหรือยัง การเปลี่ยนน้ำทั้ง3ชนิดมีเพียงแค่นี้ส่วนการส่งพลังให้น้ำ เราก็จะพูดกันทีหลัง น้ำเค็มที่พวกเราทำขึ้นมานั้น นำไปทำเกลือได้ เรื่องน้ำก็มีเพียงเท่านี้ ต่อไปเป็นเรื่องของการรับพลังจากแสงของพระอาทิตย์และจากดวงดาวในระดับ 11-12 ผมก็สอนให้พวกคุณส่งพลังจากพีระมิดไปให้จุดจุดหนึ่งหรือประเทศประเทศหนึ่ง หน้าที่ของพวกเราก็คือการส่งพลัง ส่วนที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของเบื้องบน ตอนนี้พวกเราไม่ส่งพลังจากพีระมิดอีกแล้ว แต่ส่งพลังจากแสงของพระอาทิตย์ไปที่จุด A B หรือ C สมมุติว่าประเทศ A หนาวมากเกินไป พวกคุณก็ส่งพลังจากแสงของพระอาทิตย์ไปที่ประเทศนั้น แล้วก็คอยดูว่าผลจะเป็นอย่างไร ในการส่งพลังนั้น พวกเราไม่ต้องอธิษฐาน พวกคุณสามารถที่จะส่งพลังไปได้ทันที เพราะว่าพลังของเถื่องเดอยู่ในตัวของพวกคุณแล้ว พูดถึงการใช้พลังแสงจากพระอาทิตย์หรือดวงดาว ไม่ได้หมายความว่าพวกคุณต้องออกไปนอกบ้าน อยู่กลางแสงแดด พวกคุณจะอยู่ตรงไหนก็ได้ เวลาไหนก็ได้ กลางคืนก็ได้ ตอนกลางคืนถึงแม้ว่าจะไม่มีแสงแดด แต่พลังก็ยังมีอยู่ โลกของเรามีแสงแดดตลอด 24 ชั่วโมง เพียงแต่มันอยู่ในส่วนไหนของโลกแค่นั้นเอง ดังนั้นพวกเราเพียงคิดว่าตนเองใช้พลังจากแสงแดดของพระอาทิตย์ส่งไปที่ประเทศ A B หรือ C สมมุติว่าโอโซนเสียณจุด A พวกเราก็คิดว่าตนเองใช้พลังจากดวงดาวส่งไปที่จุด A นั้น พวกเราไม่สามารถที่จะปะรอยรั่วของโอโซนได้ แต่เถืองเดทำได้ หลักการก็มีง่ายๆคือหากเป็นเรื่องของโลก พวกเราก็ใช้พลังจากดวงดาว หากเป็นปัญหาระดับประเทศ พวกเราก็ใช้พลังจากแสงของพระอาทิตย์ หากเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ เราก็ใช้พลังที่มาจากสมองของตนเอง สมมุติว่าไฟไหม้ป่า พวกเราก็นำพลังจากแสงของพระอาทิตย์ส่งไปที่บริเวณนั้น บางคนแปลกใจว่าทำไมใช้ความร้อนดับความร้อน มันไม่ใช่อย่างที่พวกคุณคิด ที่เราส่งไปนั้นก็คือเจตนาของตน ส่วนการจัดการกับ ปัญหาก็เป็นเรื่องของเถื่องเด ระยะเวลาที่ส่งพลังนั้นก็ไม่ให้เกิน 15 วินาที พวกคุณจะนั่งจะยืนก็ส่งได้ทั้งนั้น พวกเราจะส่งพลังไปให้ประเทศที่หนาวจัดหรือร้อนจัดก็ได้ทั้งนั้น เมื่อกลับไปถึงบ้านก็ให้พวกคุณลองปฏิบัติทันที หากไม่ลองพวกคุณก็ไม่รู้ว่าผลจะเป็นอย่างไร กลับมาเรื่องของน้ำ เมื่อพวกเรากรองน้ำให้สะอาดเรียบร้อยแล้ว ก็ส่งพลังจากแสงพระอาทิตย์เข้าไปที่ถังเก็บน้ำนั้น 15 วินาที ปริมาณของน้ำไม่มีขีดจำกัด จะเป็น 200 ลิตร 2,000 ลิตร หรือ 20,000 ลิตร พวกคุณก็ใช้เวลาส่งพลังเท่ากัน คือ 15 วินาที น้ำที่ได้รับการส่งพลังแล้ว ก็สามารถนำไปใช้ได้อย่างปลอดภัย ส่วนน้ำเค็มก็ทำเป็นน้ำจืด ก็ใช้เวลาต่างกัน คือส่งพลังไป ในน้ำนั้น 3 นาที ปริมาณไม่มีจำกัด วิธีต่างกันตรงที่หลังจากใส่ส่วนผสมไปเรียบร้อยแล้ว คนให้เข้ากันแล้ว พวกเราก็ส่งพลังเข้าไป แล้วทิ้งไว้ 7 วัน ก่อนที่จะแยกน้ำออกจากทราย แล้วก็ให้ส่งพลังเข้าไป 3 นาทีอีกครั้งหนึ่ง ในวันรุ่งขึ้นก็ลองชิมน้ำดู การส่งพลังให้กับน้ำจืด เพื่อเปลี่ยนเป็นน้ำเค็มนั้น ต้องใช้เวลา 5 นาทีหลังจากส่งพลังให้ 5 นาทีแล้ว วันรุ่งขึ้น พวกคุณก็ชิมดูว่าน้ำนั้นเค็มหรือยัง หากจะนำไปทำเป็นเกลือ ก็นำน้ำนั้นไปต้ม แล้วคอยดูว่ากากของมันเป็นเกลือหรือเปล่า การส่งพลังให้อาหารที่กักตุนไว้ในบ้านก็เป็นเช่นเดียวกัน พวกคุณเพียงส่งพลังให้อาหารด้วยการกวาดสายตามองไปให้ทั่วถึง ไม่ว่าอาหารนั้นเก็บไว้ในตู้เย็นหรือในโกดังก็ส่งพลังเหมือนกันหมด ใช้เวลาไม่เกิน 15 วินาที ในเวลานั้นอาหารถึงแม้จะมีเหลือเฟือ แต่ก็ไม่มีใครกล้ากิน เพราะกลัวอาหารเป็นพิษ การสลายพิษในอาหาร พวกเราก็ใช้เวลาแค่ 15 วินาที พวกคุณนำไปช่วยคนอื่นก็ได้ ด้วยวิธีนี้ พวกเราก็ไม่จำเป็นต้องกักตุนอาหารอีก เริ่มจากวันที่ 3 มีนาคม เมื่อพวกคุณกลับถึงบ้านแล้ว ก็ทดลองทันทีในการฝึกหัด หากสงสัยว่าตนเองทำถูกหรือเปล่า ก็ให้ติดต่อทางโทรจิตกับผม ผมจะช่วยพวกคุณ พวกคุณก็ฝึกทั้งสองอย่างในขณะเดียวกัน อย่าลืมว่าการพัฒนาสมองนั้นเป็นหลักที่แท้จริงของพวกเรา ทุกๆอย่างที่พวกเราทำก็เพื่อการพัฒนาสมองทั้งสิ้น ผมหวังว่าพวกคุณฝึกสำเร็จจนถึงขั้นสูงสุด ผมไม่กลัวว่าพวกคุณจะเก่งกว่าผม เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ผมเคยเล่าให้พวกคุณฟังมาหลายครั้งแล้วว่า ผมเคยรักษาคนที่เป็นอัมพาตทั้งสองข้าง 6 เดือน แต่ไม่หาย นักเรียนระดับ 2 ได้รับการเปิดจักระ 60% รักษาคนที่เป็นอัมพาตนี้เพียง 2 วัน คนไข้ก็เดินได้ตามปกติ จากเรื่องนี้พวกคุณก็เห็นว่าไม่ใช่ว่าอาจารย์ต้องเก่งกว่าลูกศิษย์อยู่เสมอ ในเรื่องการเลี้ยงปลาหรือเลี้ยงกุ้ง หากมีโอกาส พวกคุณก็ไปทดลองกับบ่อเล็กๆก็พอ ผมก็ไม่รู้ว่าพวกคุณเลี้ยงปลากุ้งอย่างไร ต้องใช้ตัวผู้กี่ตัว ตัวเมียกี่ตัว มันเป็นเรื่องของพวกคุณ การเพาะพันธุ์ปลาหรือกุ้งนั้น ผมไม่มีความรู้ สมมุติว่าพวกคุณเอาปลาหรือกุ้งเข้าไปใส่ในบ่อ50ตัว ทุกวันพวกคุณก็ส่งพลังจากพระอาทิตย์ไปให้15วินาที แล้วคอยเฝ้าดูว่าภายใน1เดือนมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง หากปลาหรือกุ้งโตขึ้นก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ผมแน่ใจว่าจำนวนของมันจะไม่ใช่50ตัวแน่นอน ผมอยากให้พวกคุณทดลอง อย่าลืมนับดูว่าพวกเราได้เพิ่มมากน้อยแค่ไหน ที่ผมสอนให้พวกคุณเป็นความรู้ที่มาจากเบื้องบน ผมยังไม่ได้ทดลอง แต่แน่ใจว่าไม่ผิดพลาด การทำนาข้าวก็เป็นเช่นเดียวกัน จะเป็นนาปรังหรือนาปี ทุกวันพวกคุณก็ส่งพลังให้ไร่นาของตนเอง 15 วินาที ผมแน่ใจว่าพวกคุณต้องเก็บเกี่ยวก่อนกำหนด พวกคุณจะใช้น้ำมากหรือน้อยก็ได้ ใช้ปุ๋ยแค่ไหนก็ได้ หรือไม่ใช้เลยก็ตามใจ เมื่อกลับไปพวกคุณก็ลองส่งพลังจากพระอาทิตย์ไปให้สักหนึ่งฤดู แล้วนำมาเปรียบเทียบดูกับเมื่อก่อนว่าเป็นอย่างไร หรือพวกคุณนำไปทดลองกับพืชผลก็ได้ จะเป็นต้นอะไรก็ได้ พวกคุณลองปลูกมะม่วงสัก 2-3 ต้น พริก 2-3 ต้น อะไรก็ได้ แล้วส่งพลังจากแสงพระอาทิตย์ไปให้วันละ 15 วินาที พวกคุณก็จะเห็นผลผมอยากให้พวกคุณทดลองจะได้เห็นผลด้วยตนเอง การเลี้ยงโคนม หลังจากที่รีดนมแล้ว พวกคุณก็ส่งพลังจากแสงพระอาทิตย์ไปให้โคตัวนั้นทันที โคก็จะฟื้นแข็งแรงทันที พรุ่งนี้มันก็จะให้นมแก่เรามากกว่าเก่า การเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ก็เหมือนกัน เมื่อได้รับพลังจากแสงของพระอาทิตย์แล้ว เป็ดและไก่ก็จะไข่มากกว่าเก่า อาจจะเป็นเท่าตัว พวกคุณคงสงสัยว่าทำไมเป็นอย่างนั้น คือแสงที่มาจากพระอาทิตย์กว่าจะมาถึงโลกก็ต้องใช้เวลาเดินทางประมาณ 8 นาที ความเข้มข้นของสารต่างๆ ก็จะระเหยตามระยะทางเกือบหมด กว่าจะมาถึงโลกก็เหลือนิดเดียว พวกเราดึงพลังตรงมาจากพระอาทิตย์ ดังนั้นสารต่างๆยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิม พลังที่พวกเราส่งออกไปจึงมีประโยชน์ต่อสิ่งต่างๆมากมาย สมมุติว่าพวกคุณกำลังเดินทางด้วยเครื่องบิน เครื่องบินของพวกคุณเจอลมแรง พวกคุณก็ส่งพลังจากแสงของพระอาทิตย์ไปให้เครื่องบินที่พวกคุณกำลังนั่งอยู่ พลังจากแสงของพระอาทิตย์ก็จะผลักลมแรงนั้นให้ไปที่อื่น ไม่รบกวนเส้นทางที่บิน สิ่งเหล่านี้ผมรู้ว่าพวกคุณลองมาหมดแล้ว ตอนนี้ก็มาถึงเรื่องการขุดน้ำบาดาล ทำอย่างไร ให้เจอตาน้ำใหญ่ที่เราใช้น้ำเท่าไหร่ก็ไม่หมด ก่อนอื่นพวกคุณก็ส่งพลังจากแสงของพระอาทิตย์ไปให้พื้นที่ทั้งหมด 15 วินาที หลังจากนั้นพวกคุณก็เริ่มจากจุดกึ่งกลางของบริเวณนั้นเดินออกไปทุกทิศ สมมุติว่าเริ่มเดินไปทิศตะวันออก แล้วก็เดินย้อนกลับมาตรงกลาง ต่อจากนั้นก็ไปทิศตะวันตก แล้วก็ปฏิบัติทำนองเดียวกัน ก็ไปทิศเหนือและทิศใต้ตามลำดับ หากสังเกตว่าตรงไหนมีพลังแรงกว่าที่อื่น ตรงนั้นแหละเป็นตาน้ำใหญ่ พวกคุณอาจจะพบว่ามีพลังแรงหลายแห่ง ก็ให้ทำเครื่องหมายไว้ แล้วค่อยเปรียบเทียบทีหลังว่าที่ไหนแรงที่สุดก็เจาะที่นั่น พวกคุณก็จะได้ใช้น้ำได้อย่างไม่มีวันหมด ผมสอนให้พวกคุณหาน้ำก่อน เพราะว่าน้ำเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิต ส่วนการหาเหมืองทองหรืออะไรนั้นเป็นเรื่องของพวกคุณ เอาไปประยุกต์กันเอาเอง เรื่องนี้เถื่องเดไม่ได้สอน ที่ผมสอนพวกคุณคือสิ่งที่เราสร้างมาด้วยพลังจากแสงของพระอาทิตย์ เริ่มจากปีคริสตศักราช 2004 นี้ โลกจะได้พบเห็นเด็กที่มีระบบสมองที่สมบูรณ์แบบ เป็นเผ่าพันธุ์ใหม่ เด็กเหล่านั้นไม่ใช่ใครอื่น เป็นลูกหลานของพวกเรา ผมได้สอนให้พวกคุณรู้วิธีใช้พลังทั้งหมดแล้ว ทุกอย่างก็ได้แบ่งเป็นหมวดหมู่ ง่ายแก่การจำ หากยังมีอะไรที่ยังไม่เข้าใจ ก็ขอให้ถามในเวลาที่ยังเหลือ ผมก็จะตอบให้พวกคุณ ผมลืมไปอีกอย่างหนึ่ง ผมยังไม่ได้สอนวิธีรักษาโรคให้พวกคุณ ในการฝึกฝนนั้น เซลล์ที่อยู่ในร่างกายของพวกเราจะมีระเบียบมากขึ้น พวกเราจึงเจ็บป่วยน้อยลง การรักษาของระดับนี้ง่ายมาก พวกคุณรักษาผ่านรูป ชื่อ รักษาเดี่ยว หรือจัดเป็นแฟ้ม ด้วยการดู หรือคิดถึงรูปนั้น ชื่อนั้น แฟ้มนั้น ก็จบการรักษา พวกคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าคนนี้เป็นโรคอะไร ส่งพลังไปรักษาก็พอแล้ว ในการรักษาพลังแฝงก็เหมือนกัน พวกคุณเพียงคิดถึงคนนั้น เขาก็หายแล้ว พลังแฝงก็ออกไปแล้ว ตั้งแต่ระดับ 7 ถึง 12 พวกคุณยังต้องเดินผ่านตำแหน่งนั้นๆ จึงส่งวิญญาณไปได้ แต่ในระดับนี้ไม่ต้อง สมมุติว่าพวกคุณได้ข่าวว่ามีญาติตายที่เวียดนาม แต่ที่นั่นไม่มีใครสามารถส่งวิญญาณได้ พวกคุณก็แค่คิดถึงอำเภอนั้น ตำบลนั้น คนคนนั้น วิญญาณนั้นก็จะไปสู่สุคติทันที สรุปง่ายๆ ขอเพียงพวกคุณคิดถึงบริเวณไหน วิญญาณที่อยู่ณบริเวณนั้นในขณะนั้นก็จะไปสู่สุคติทันที การรักษาคนที่อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลก็เหมือนกัน เพียงพวกคุณคิดถึงคนป่วย อาการของเขาก็บรรเทาทันที การรักษาตามปกติก็ไม่เกิน 7 วันหาย การรักษาคนพวกคุณใช้พลังจากสมองของตนเองก็พอ อย่าใช้พลังจากแสงของพระอาทิตย์ไปรักษาคน มันแรงเกินไปสำหรับมนุษย์ พลังที่พวกเราส่งไปรักษานั้นจะมุ่งตรงไปที่สมองของคนป่วย พลังนี้ก็จะเรียงเซลล์ของคนป่วยให้เป็นระเบียบให้เขาหายป่วย หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ หากพวกคุณส่งพลังไปควบคุมการทำงานของสมองของผู้ป่วย คนป่วยก็ได้รับการรักษาทันที ก็จะหายเร็วขึ้น แต่หากป่วยนานแล้ว เซลล์เสียสมดุลมานาน จึงต้องใช้เวลาเรียงนานหน่อย ส่วนเรื่องของเสาอากาศ คิดว่าพวกคุณคงมีกันแล้ว ใครไม่มีก็ช่วยไม่ได้ เมื่อก่อนนั้นผมให้พวกคุณรอ เมื่อใดที่โลกของเราขาดกระแสไฟฟ้า พวกเราก็นำเสาอากาศออกมาใช้ ในใจพวกคุณคงไม่เห็นด้วย เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จึงจะถึงวันนั้น ดูแล้วเหมือนกับไม่มีกำหนด เอาล่ะ ผมจะให้พวกคุณลองเริ่มจากวันที่ 1 มกราคม คริสตศักราช 2004 หากไฟฟ้าที่บ้านของพวกคุณยังใช้งานได้อยู่ ก็ให้ปิดคัทเอาท์แล้วต่อสายจากเสาอากาศเข้าไปในสายเมนหลัก หลังจากนั้นพวกคุณก็ใช้พลังจากแสงพระอาทิตย์ส่งเข้าไปในเสาอากาศ 15 วินาที จากนั้นก็เปิดไฟลองใช้ดู ผมให้พวกคุณทำจริง ไม่ใช่เพียงฝึกเหมือนทุกวันนี้ ถึงวันนั้นพวกคุณก็ทำได้ ไฟฟ้าของทางราชการจะมีใช้หรือไม่ พวกคุณก็ใช้ไฟจากเสาอากาศของตนได้ ใครต้องการไฟฟ้า พวกคุณก็ช่วยได้เลย คราวนี้ไม่กำหนดให้ใช้เพียง10หลังคาเรือน เหมือนเมื่อก่อน บ้านที่อยู่ใกล้เคียงอาจจะอยู่ในซอยเดียวกัน คืออยู่ในซอยหมู่บ้าน ถ้าเป็นบ้านนอกก็ใช้ได้ทั้งตำบล พวกคุณก็ดูความเหมาะสมเอาเอง ไม่ใช่เพียง10หลังคาเรือน แต่เป็นร้อยหรืออาจเป็นพันหลังคาเรือน เรื่องของเสาอากาศก็มีเพียงเท่านี้ ผมคิดว่าจะไม่ให้ผลิตอีก ใครมีแล้วก็ดี ใครที่ยังไม่มีก็ช่วยไม่ได้ ที่อเมริกาก็เหลืออยู่หลายสิบอัน ก็ให้เก็บไว้ให้หมด ไม่ให้ขายอีก ที่อื่นก็ไม่ให้ผลิตเพิ่มใครมีแล้วถึงเวลาก็นำออกมาใช้ ใครไม่มีก็ขอไฟเขาใช้ ก่อนนั้นพวกเราใช้พลังที่มาจากพีระมิด แต่ตอนนี้พวกเราใช้พลังที่แรงกว่า เป็นพลังที่มาจากแสงของพระอาทิตย์ หรือแสงของดวงดาว หลายๆคนไม่รู้ว่าจะจัดการกับลูกที่เกเรของตนได้อย่างไร ก่อนนั้นพวกคุณส่งพลังจากจักระ6ของตนเองตรงไปที่จักระ6ของลูก ตอนนี้พวกคุณลองใช้พลังจากแสงพระอาทิตย์ส่งตรงไปที่จักระ7ของลูก 2-5 วินาทีแค่นั้นก็พอ จำไว้ส่งให้ลูกของตนเองเท่านั้น อย่าไปใช้กับลูกของคนอื่น สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือการทำงานของสมองของเขา เปลี่ยนแปลงความคิดของเขา รวมไปถึงร่างกายของเขา ในไม่ช้าพฤติกรรมของเขาก็จะเปลี่ยนแต่ก็อย่าลืมฝึกฝนด้วย ภายใน 3 เดือน พวกคุณก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง เริ่มนับจากวันที่ 3 มีนาคม จนถึงวันที่ 3 มิถุนายน ในด้านวิทยาศาสตร์ ในด้านจิตวิญญาณ และในด้านสังคม 3 อย่างนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงที่พวกเราคาดไม่ถึง สมมุติว่าจะมีคลื่นยักษ์เกิดขึ้นที่ฟลอริดาในอีก 2-3 วันข้างหน้า หากพวกคุณได้ข่าวก็รวมตัวกันหรือส่งข่าวให้กัน ให้ใช้พลังจากแสงของพระอาทิตย์ส่งไปที่ฟลอริดา 15 วินาที คลื่นยักษ์นั้นหากยังไม่สลายทั้งหมด อย่างเก่งก็เหลือเพียง 2-2 เมตรครึ่ง คลื่นสูงแค่ 2 เมตรครึ่งก็ไม่สามารถที่จะทำลายอะไรได้ มีแต่เรื่องของแผ่นดินไหว พวกเราไม่สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าได้ หากพวกคุณอยู่ในพื้นที่ที่เกิดแผ่นดินไหว เมื่อรู้ตัว พวกคุณก็ส่งพลังจากแสงของพระอาทิตย์ไปให้ 15 วินาที ทันที ผลจาก After Shock ก็จะไม่มี สรุปแล้วมีอุบัติภัยไม่ว่าชนิดไหน หากรู้ล่วงหน้าก็ให้ส่งพลังจากแสงของพระอาทิตย์ไปที่นั่น ไปที่บริเวณนั้น 15 วินาที หรือเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ก็ให้ส่งพลังจากแสงของพระอาทิตย์ไป 15 วินาที เช่นกัน พวกคุณก็ทำหน้าที่ของตนเองไป แล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน 3 เดือนนี้ ส่วนพระอาทิตย์จำลอง 13 แฉกนี้ พวกคุณก็ส่งพลังจากแสงพระอาทิตย์ไป 15 วินาทีก็นำไปใช้ได้ แต่ไม่ควรทำเป็นการค้าสำหรับคนที่เรียนระดับนี้ พวกคุณก็สามารถติดที่ประตูทุกบานในบ้านถ้าต้องการ ผมบอกความลับให้คุณอีกอย่าง ในห้องรับแขกให้พวกคุณติดพระอาทิตย์ไว้ด้านใดด้านหนึ่ง ที่สำคัญก็คือต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเก้าอี้ที่พวกคุณนั่ง พูดง่ายๆก็คือพวกคุณและพระอาทิตย์หันหน้าใส่กัน การเจรจาของพวกคุณก็จะมีความสำเร็จ สิ่งนี้ทำได้เฉพาะคนที่เรียนระดับ 13 เท่านั้น ในเรื่องของคอมพิวเตอร์ก็เหมือนกับระดับก่อนๆ ต่างกันแต่ตรงที่พวกคุณใช้พลังจากแสงพระอาทิตย์ส่งไปให้คอมพิวเตอร์ ข้อมูลของพวกคุณก็จะไม่เสียหาย ไวรัสก็จะไม่ทำให้คอมพิวเตอร์เสีย สิ่งนี้พวกคุณนำไปทดลองได้เลย หากคอมพิวเตอร์ของคุณถูกไวรัส พวกคุณก็ส่งพลังจากแสงพระอาทิตย์เข้าไป 15 วินาที แล้วก็ทิ้งไว้ 30 นาที หลังจาก 30 นาที พวกคุณก็เปิดเครื่องขึ้นมา ข้อมูลก็จะไม่สูญหาย เครื่องจะทำงานได้ตามปกติ ทั้งหมดนี้ก็เป็นบทเรียนของระดับ 13 ซึ่งเป็นระดับสุดท้ายของพวกเราชาวพลังจักรวาล พวกคุณก็ได้เรียนรู้ทุกอย่างแล้ว ในเวลาที่เหลือผมก็จะให้พวกคุณถาม หากยังไม่เข้าใจในจุดไหนก็ให้ถามมาได้